ไหนทุกคนทุกคนมารวมตัวทุกคนมารวมตัวทุกคนมารวมตัวเนี่ยเรา
Spectacular spectacular
อ๋อ
เข้าเลยเราเข้าเรือน้ำเลย
มันมีแต่ deep river leaf เนี่ยอันไหนวะ
เนี่ย บอกว่า deep side มันจะ deep leaf อะไรอะ
ไอ้ขวานก็มันไม่เมไอ้เจ้าของช่องเฮียนี่เนี่ย
ถ้ามันไม่มีแล้วมันจะมาได้ไงไอ้แม่ไอ้มอสเนี่ยมันอยู่กับกูเนี่ย
โอ้ย อันแรกสุดเลยบีมอันบนสุดอะ
ไหนพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
วันนี้เรานี่ต้องไปผจญภัยเราอยู่เป็นแถวในดิวะอยู่ไหนกันหมดเนี่ยที่เหลือ
ตอนนี้เห็นมีแสงด้วยที่นี่
และไอ้บีมไอ้มอสอะ
เอาได้ไงกูเห็นกูเห็นแล้ว
มาแล้วกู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 มาแล้ว
เนี่ยบีม เนี่ยเอาล่ะแล้วคนเป้าหมายวันนี้เราคือเราต้องเจอเนสซี
เจอแล้วนี่ไงเนสซี่
ไอ้ที่นี่ปัญญาอ่อนแล้วฮะ
มันเล่นไงอ่ะแรก
เฮ้ยนี่ไงนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ปากกำลังไงบีม
อุ้ยจอก
<laughs> มึงไม่เคยไปทะเลเหรอวะไม่เคยดูคลิปไปทะเล
เฮ้ยนี่คืออะไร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 
มัน
กูว่าไม่น่าต้องหาแล้วน่าจะต้องสอนมันหน่อยว่าแมนไหนอยากเจอปลาเอา
อ๋อ
กูมึงตามกูมากูกูมึงตามกูมานี่ตรงนี้เก็บได้เอออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะสแกนได้ด้วยสแกนแม่งเลย
ไอ้เหี้ย ไปไหน ฮะสแกน
สแกนที่อะไร
โอ้เออเออ
ได้ด้วย
ได้
เออเออ
เออแมงกะพรุนทะเลลึก
สแกนอะไรวะไม่เห็นมีอะไรให้สแกนเลย
เนี่ยกูสแกนได้แมงกะพรุนทะเลลึกตัวหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
สแกนยังไงไม่เห็นมีอะไรให้กูกด
เอาเรื่อง
นะ
สแกนเลย
ก็มากด E ได้อ่ะกูกดไปแล้ว
มัน
แทงนะมันแทงนะ
เอ้ยนี่อะไรนี่อะไร
นี่ครับ
เอาเว้ย
อ่ะเนี่ยกดหน้าสแกนได้เนี่ยกูได้
อุ้ย
deep blue
โอ
เออ้
starfish
ทำไมน้ำมันแดงแล้ววะ
ฮะ
ไหนน้ำแดงวะไอ้เฮียมีตัวเฮียอะไรออกออกออกมาเจอกันหน่อยดิไอ้เฮียแน่แน่จริงอ่ะแน่จริงอ่ะ
กู กูเล่นอยู่คนเดียว
เฮ้ยไอแมนคุมมันหน่อยดิ
เฮียมึงดูกุหลาบหินนี่ดิแมนดูดิเนี่ยดอกกุหลาบหินใต้ทะเล
กูแล้วกู
แมน กำลังฟอกขาวแมนโลกร้อนทำไมมันเล็กจังเลยพอดีเราสำรวจ
มันสุดแล้วอ่ะ
เกมเฮี้ยนี่ horror ไม่ได้ไอ้สัตว์
เรามาตรงจุดที่มันเล็กๆเองวะ
ไปมีสัตว์ด้วยมันให้เรามาสำรวจใต้น้ำเหรอ
เออรู้ไหมว่ามันออกซิเจนจำกัดด้วยมึงอย่าว่าย
เหรอ
เฮ้ย
มั่วนะเว้ย
กูเจอ เอ็น พี ซี
เฮ้ยไหนอ๋ออ๋อ
อะไรกูแตกแถวแล้วเฮียกูไปมัว
เอาแล้วแต่ละคนแม่งมั่วแถวหมดเลยทีนี้กูอยู่ใครเนี่ย
กูได้แมงกะกูได้แมงกะพรุนมาเต็มเลย
กูอยู่ไอ้กระปุกไก่มอสอ้าวแมนอ่ะ
ต้องคอน
One minute later.
มันอยู่ไม่ได้
เฮ้ยนี่ไงแมนไอ้บีม
I have noticed to the deep river leaf is getting bullet boycott of the ชัวร์
I have notice.
ไหนก็อยากรู้
เอ้า
เอาเรียก quest อะ remove สิบ piece of litter from deep river leaf อ่ะเก็บไอ้ปะการัง
เย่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 
อ่านก่อน มันบอกว่าอะไรอ่ะ remove สิบ piece of litter ฮะเก็บขยะเหรอ
ใช่บีมมึงหัดรักโลกบ้างดิ
เนี่ย
เฮ้ย
อืม
mythic creature เลยเหรออุ้ย quest ระดับ mythic โอ้โอ้โอ้ แมนแมน
You are not alone down here เอา
แมน มันบอกว่าถ้ากูทำอะไรก็ไม่รู้กูจะได้นู่นนี่นั่นระดับ mythic โอ้โหไปเลย
กูกลับมาหน้าล็อบบี้แล้วอ่ะตายเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
แบบมันได้ทำอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยเราก็มาดำน้ำเนี่ยมันเรามาชิวๆเนี่ยไม่ได้เรามาแบบสำรวจใต้ทะเลเนี่ยมึงเคยไหมดำน้ำแบบเนี้ยก็ไม่
เหมือนมึงเคยอ่ะ
ไม่เคยดิกูเป็นเด็กดอย
เทคดอยอะ tekxnine
ใช่
ดอยไหน
ดอยคำ
ดอย ดอยเซอร์
ดอยอะไรไม่รู้มั่วหมดเลยไม่มี
โอ้
เสือ
สาระสักคนเลย
เหมือนช่องเฮี้ยนี่มันมีสาระมากมั้ง
เออโอ้โห
มีมากกว่ามึงอ่ะเพราะพวกมึงไม่มีช่องนี้เลยต้องมีไง
เฮียคนดูดูไว้พูดจริงไหมจริงไม่จริงคอมเมนต์ทิ้งไว้เลย
กูก็นึกว่าแบบ
อะไรวะเนี่ยมีเหี้ยอะไร
แบบแม่งจะได้แบบสำรวจแล้วเจออะไรดีๆแบบโอ้พระเจ้าฉลามยักษ์อะไรเงี้ยไอ้แค่ให้กูมาทำ quest เลยเนี่ย
คือมึงจะบอกว่ามึงก็เพิ่งรู้เหมือนพวก
ไปเฮ้อะไอ้เหี้ย
มึงเอาตรงๆป่ะ คือตอนแรกกูกดผิด
เออ
map อยู่แหละ
กดผิด map ด้วยรู้เรื่อง
คืออันนี้คือแบบเหี้ยอะไร
ได้ stonefish ระดับ legend มา
ออกซิเจนเหลือสิบออกซิเจนเหลือสิบออกซิเจนเหลือสิบแมนเอาอากาศมาดิแมนแมน แมนออกซิเจนเหลือห้าแมน
อะไร
ไม่ไหวแล
ก็กลับ้ มึงก็กลับไปสิ
ว เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูได้กูได้จากการมาออกทีพีนี่
ไม่รู้มา
เออกูไปเจอ map หนึ่งอะที่มันคล้ายๆเหมือนเหมือน Five Nights Freddy เลยเพื่อน
เฮ้ยแมน
แต่ตัวที่เราต้องวิ่งหนีแม่งเป็นก็อดซิลล่าเพื่อน
What the fuck
แล้วกูจะหนียังไง
ลองดูลอง ลองไหมลองไปดูไหม
เอาลอง สวัสดี ทุกคนด้วยครับ วันนี้เราทีม ลาทาผีวันนี้ นำทีมโดย แจ็คสันและเดนเจอร์แมนซิเกิลผู้ไม่กลัวผี
แป๊บนึงประตูบ้านกูเปิดเอง
เฮ้ย
เดี๋ยวมา
<laughs> ตู้บ้านเปิดเอง แล้วก็วันนี้นะครับเราจะนำทีม
อะไร
บุกตะลุย map ที่ชื่อว่า
เหี้ยอะไรเนี่ย
SUITBORN นะครับแล้วที่นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เหี้ยเอ้ยแตกแถวเลยกูนี่ครับเรามานำทีมโดยแจ็คสันครับเป็นคนเดินนำครับแล้วก็หมอผีแมนนะครับแล้วก็ตามด้วยผม
เออใครบอกว่ากูเป็นคนเดินนำวะ เรื่อง
เป็นหมอผีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อยู่ๆก็อยู่ๆก็โยนหน้าตำแหน่งเนี่ยที่ให้คนอื่นเขาเฉยเลยเนี่ยเดี๋ยวว่าเราจะไปด้วยกันเนี่ย
ก็มึงเป็นคนแนะนำ map แบบแต่ว่ามึงก็ต้องนำให้กูดิเพราะกูไม่รู้เลยเลยไงมึงแบบอาจจะเคยรู้ว่าบีมไปไหนบีมแม่งหนีไปแล้วอะไรเนี่ย
tutorial นะฮะ
โกจิล่า
เฮ้ย
โอ้ย
กูกูจีว่าแฝงตัวอยู่นอกขอบเขต
ถ้ามันเห็นคุณให้วิ่ง anxiety จะลดลงเมื่อถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงจะหายไปเออ
กูจะบอกอะไรมึงฟังนะกูว่ากูก็เพิ่งเข้ามาเล่นนี่นะครับเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ต้องทำให้ generator เต็มตลอดเวลา
เฮ้ยมัน <laughs> มันชี้กันด้วย คิว อี
เฮ้ย
เอาพีคได้เหรอ
อ๋อ
มันมันมัน
อะไรอะไร
ไอ้มอสมอสอย่าเล่นมอส
กูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยปุ่มก็อยู่ข้างในบ้านในห้องเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดูกล้องดูกล้องเนี่ย แมนมึงต้องดูนะไม่ให้ generator มันไอ้นี่นะแมนแล้วก็อย่าให้โกจิล่าเฮ้ย
ตู้
ได้เตะ
เสียงออก
ไอไอแมนไอฝั่งซ้ายบนออฟฟิศเราแม่งใช่โกจิล่าป่ะวะเฮ้ย
เสียงออก
พี่แจ๊คแสดงแล้ว
โอ้เปิดไฟด้วยเฮ้ยไอแมนไอ
ห้องเราอยู่ไหน
ไอเตมันไปไหนวะน่ะ
ห้องเราอยู่
เฮ้ยมีคนเนี่ยเขาบอกมีคนอยู่ในสูตรโอ้ยกลัวอะไรวะแค่แค่คน
เออก็คนเดียว
ทำไม
ทำไมทำไมห้อง
ไม่รู้
Trial Chamber มันถึงมีหัวหนึ่งเรืองแสงวะตาเรืองแสง
เออ
เออเออนี่พวกมึงออกไปเดินกันแล้วเนี่ย
ไปดูไหมทุกคน
เหลือหกสิบสี่
พวกเราไปดูเราลองเราแบบเดินออกไปดูไหม
ฮะ
สำรวจไงสำรวจไงออกไปดูไหม
อ๋อก็ก็ไปสิมอส
เอ้า
เสร็จแล้ววะ
เฮ้ยเสียงอะไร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 
คือที่กูพูด เฮ้ยที่กูพูดขนาดเนี้ยคือกูต้องการหาคนไปด้วยนะเว้ย
กูมาแล้วอ่ะ
รอมอส ก็ไปดิมอส
ไป
ไอเต
กูมาแล้ว
ด้วยกันดิ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
มึงจะดูแต่กล้องไง
ไม่ก็ดูกล้องช่วยให้ปลอดภัยไง
อ๋อแล้วก็เอาโปสเตอร์ด้วยเวยมันมีโปสเตอร์เนี่ยสิบอันเนี่ยกูเก็บไปแล้วสองเนี่ย
เกมนี้
ต้องลบต้องต้องลบแปดโปสเตอร์ไอ้ใครปิดประตูวะไม่ต้องปิดเอ้าเฮียกูปิดนี่หว่าแม่งเมื่อกี้เปิด
ปิดทำไมปิดทำไมปิดทำไม
แล้วพวกมึงไม่ออกมากูอ้าวเรียบร้อยกูตายได้นะ
เออ
ด้วยค่ะ
ไม่ใช่
ไอ้นายตามมาไม่เรืองแสงแล้ว tekxnine
เฮ้ยเสียงอะไรเหมือนไรเดินเลยวะ
แล้วเนี่ยกูเห็นไอเตอยู่
เห็นไอเตเป็นศพหรือหรือยังมีชีวิตอยู่วะเพื่อน
หืม
โดน
เฮ้ยยังมีชีวิตดิ
โดน
อยู่ไหนวะแมน
โอเคโอเค
โกจิล่าอยู่ไหน
กูดูกล้องอยู่ไม่เห็น
เฮ้ยโกจิล่าโกจิล่าเดินโกจิ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
ล่าเดิน
ข้างบนเลยเดิน
โอ้มันเดินช้าไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวหรอกใช่ไหมมันมันไม่ได้แบบใช่
ไหนไหน
แต่มันเห็นเรามันจะวิ่งได้มอส
ไหมใช่ป่ะ ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวทำไมดีเจไอไอเหี้ยที่ปั่นไฟมันเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยด้วย
มึง
เราต้องไปปั่นไง
ปุ๊บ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 มัน
เฮ้ยมอส อะไร
เสียงเสียงมันอยู่ตรงเนี้ย
มันมาแล้วแค่ปิดประตูไงแมนระวังนะเดี๋ยวแบตหมด
ใช่เหรอ
เอ้ยกูอยู่ข้างหลังสุดดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกมึงตีท้ายครัวกูไอ้เหี้ย
เอา ก็ไปเอาก่อนไหม
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลีนให้
ไปปั่นไฟไหม
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
เสียงอะไรเสียงอะไร
อ๋อโทษโทษกดอีโมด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  กดอีโมด
กดไงวะเฮ้ยอย่าปิดประตูมันกินแบตมันอยู่ไหนแล้วแมน
เฮ้ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเฮ้ย
ไอ้เตไปเติมดิ
ไอ้สัตว์กูจะรับประกันได้ไงวะอาจจะเฮ้ยนั่นไง
เอาเนี่ยหมดแล้วต้องไปเติมเฮีย
เบียร์
เอ้ยเดี๋ยว
เดินไป
เฮ้ย
มานะ
ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมา
หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
ตกใจหมดเลยเว้ยเนี่ยกอริลลามัน
เฮ้ยลบลบเปิดเตอร์ดิ
ขายดิ เดี๋ยวกูรับไปกูรับไป
เฮ้ยปิดเพลงดิเดี๋ยวมันรู้ว่ามึงไม่ต้องกลัว
ไปปั่นไฟป่ะ
ให้กูกลัวคนเดียว
ไงแบตเตอรี่อยู่นี่พวกอยู่ไหน พวกอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
พวกอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
พวกอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้
เสียงอะไรอ๋อกูเจอกูเจอกูเจอเต้กูเจอเต้วิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้วแบตเตอรี่อยู่ไหนอะเมื่อไหร่จะไปเติมกันนะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงถือแบบไปจะไม่ตกกันเลย
กูไม่ได้ถือกูไม่ได้ถือมันเป็นแบตเตอรี่ไฟฉาย
กูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
เสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้
อ๋อปั่นด้วยมือไอ้เหี้ยต้องปั่นด้วยมือช่วยกูด้วย
เอ้ยเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้มันอยู่ไหน
มึงช่วยยังไง
แต่ว่าไม่เจอนะ
เอ้ากูบายบายดีกว่าบายบายดีกว่า
เอ้ย เฮ้ยมันไล่มันไล่มันมันไล่
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันติดมันหยุดมันมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
อะไรแล้วเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราหยุดยามเนี่ยเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเพื่อน
เออได้เตะ
เฮ้ยมีสองชีวิต
เราหัวใจหยุดยาม
มีสองชีวิต
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรพวกมึงไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเสียงเหี้ยแล้ววะ
กูกดอีโมด
นึกว่ามาแล้วมอส
เฮ้ยอะไร
เอาปิดประตูทำไม
ปิดประตูมันปิด
แต่แบตจะหมดแล้วด้วย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันวิ่ง
แต่ไฟไฟจะหมดแล้ว
ปิดกูปิดกูปิดกูปิด
มันมาแล้ว
ปิดประตูปิดประตูเอ้า
มันมา
ใครตาย
กู
ไป
มึงตายได้ไงอ่ะ
มันดียากไหนเลยนี่เพื่อน
โอ้ยหมดอีกแล้ว
อ้าวนี่ไงเสียงอะไรเสียงอะไรมันย่ำดังๆวะ
เอออยู่แถวมึงอะดีแล้วไม่ได้อยู่แถวกู
แล้วมึงอยู่ไหนอะมอส
กูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้
มันไปหาพวกมึงแล้วมันไปหาพวกมึงแล้ว
ไอ้
มันไปหา
ไฟแรงคนแม่งพกถ่านมาป่ะ
มันไปหาอย่างแล้ว
มึงรู้ได้ไงไปหากูกูอยู่นี่กูอยู่กับมึงเนี่ย
เอา
อ้าวมันน่า
เฮ้ยตั้งออกพี่เปิดไม่ได้
ออกไม่ได้ต้องหกโมงก่อน
กูเจอใครไม่รู้อะมึงมาดูนี่
ที่ไหนกันอะ
ไหน What the hell
อ้าวกูกลับมาแล้ว
ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่มัน
ไอ้เฮียแบตกูจะหมดแบตกูจะหมด ว้ายไอ้เฮีย
กลับมาแล้วเออ
ว้าว แม่ง
เฮ้ย anxiety กูเยอะมาก
มันตามหาพวกมึงหรือเปล่า
ไม่รู้ครับเฮีย เฮียเฮียผมไม่รู้เฮีย
อ๋อ
มันอยู่ในห้องเรา
จริงเหรอ
เออ
โอ้จบแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยทุกคนเราไปหาของกันเถอะ
ว้าย